ทำด้วยใจนะครับ
เขี้ยวหนุมานเขาบอกเขี้ยวหนุมาน
ตามกำลังศรัทธาที่เราทำได้นะครับ สำหรับลุงพลป้าแตนเองก็ขอ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ ร่วมกัน ทำบุญนะครับกับลุงพลป้าแตนนะครับ ก็กราบขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็กราบลาพระอาจารย์เนาะ
ไม่ถึงร้อยโลเอง
เดี๋ยวเดินทางต่อ นะครับผมจะเดินทางช่วงบ่ายพระอาจารย์ครับ ไป
สวัสดีครับ
นอนอยู่วัดอาจารย์
เดินทางปลอดภัยเด้อ ทุกท่านทุกคนทั้ง
ทนายไปแล้วทนายก็ได้ มาได้อะไรบ้าง
ทั้งยูทูบเบอร์ทุกคน
ได้ไก่
ขอให้มีความสุขความเจริญได้ทำบุญต่อบุญ ปีนี้ยิ่งได้ทำบุญมากกว่า ปีกายนี่พอธรรมดาได้ได้ทำบุญมากกว่าปีกาย
พี่ยาชัยกลับแล้วเหรอ
ก็คงจะแค่หนึ่งเดือนทำบุญกฐินแค่หนึ่งเดือนเนาะ เดินทางโดยสวัสดิภาพปีหน้าฟ้าใหม่ก็คงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ทำบุญหลายสายยาวก็ได้มาทำบุญนำกันอีก
บรรยากาศ
อ้าวเดินทางปลอดภัย เอามากล้วยเบิร์ดเออเติร์ดเนาะบัดนี้เรือยังเอารถสุเจ้าบัดนี้
ไปไหนพี่นัท
อยู่น้ำเสาเอารถนะมากล้วยมักคอยพอท่านได้บอกเอาไปเลย <laughs> อบปโลกไปเลยโยม
ง่วงนอนมาเลย
พอท่านได้บอกแล้วอบปโลกไปก่อนเบิดเลย อ่า
ได้เมื่อย
ดีพอพวกเสาไปไปนำ
เนาะ เก็บเก็บเก็บแรงเหมือนแมลง
ฮะ
เก็บแรงเหมือนแมลงเนาะ
แม่งเก็บแรงเหมือนแมลง
แมลงเต้นแมลงนี่
เดี๋ยวพาไปนอน
อันนี้ตื่นตีสี่ เมื่อวานเนี่ย ไปเขาข้อออกจากเขาข้อตีหนึ่งอ้อมไปพิษณุโลก ไปสุรานะมาหอดสีสงครามบ่ายโมง แล้วก็ไปมุก แล้วก็จะทิ้งข้างขมุกอีก แต่นอนสี่ชั่วโมงเหมือนกันนี่ เต้นแล้วเต้นแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว ก็เปิดเบาหน่อย เราก็จะเดินทางกลับแล้วฮะตอนนี้ก็รอพี่หนูนานะครับ พี่หนูนา เตรียมของขึ้นรถแล้ว เอา
ผู้อยู่เชียงรายก็สิดีใจเนาะได้เนาะอยู่เนาะกินไปแล้ว
เอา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 
เอาแบบเขาจะสี่เหรอ
เพื่อสี่เลย
ถ้าก้าวไม่ได้คนแล้วแล้วเขาจะสีไม่แห้
เออเอาเอา เอาเอาเอา เปิดเบาเปิดเบาเลยเต้นเบา
คือเดียวแค่ครับบรรเลงแค่ครับ
อ่าเรื่อยไป
วาดอ้อมบ้านก็ได้ครับ
ต้นต้นโพต้นนี้สีชมพูนะ
เอาไปเปิดแห้งอ้อมบ้านก็ได้
บรรยากาศตอนนี้ ทุกคนก็จะเดินทางนะครับไปต่อแล้วนะครับทุกคน ไปต่อแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ